สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะ วันที่ 19 เมษายน 2567 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะทุกท่านค่ะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องคะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้คือการเจาะเด่นนะคะทุกคนแต่ละรอบเนาะพี่น้องก็คือตัวเด่นนะคะ สูตรหลุดนะคะทุกท่านคะถ้าบ่มักถ้าบ่ชอบ ให้ FC รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็ มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน แต่ว่า FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวัน เนาะพี่น้อง เรามาดูวันที่ 18 ก่อนนะคะว่า FC จะตามต่อหรือไม่นะคะ วันที่ 18 หลุดนะคะทุกคนลาวสามัคคีหลุดติดต่อกัน 2 วันแล้วนะคะ ทุกคน 17 18 นะคะ พี่น้องคะ เข้าก็เข้าต่อกัน 3 วัน หลุดก็หลุดต่อกันแล้ว 2 วันนะคะ ทุกคนไม่ทราบได้ว่าวันที่ 19 จะมาหรือไม่เนาะพี่น้องเนาะ เราก็ อยากให้เข้าทุกวันนะคะทุกคนแต่ว่ามันก็หลุดพี่น้องค่ะมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะไม่เข้าไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ ใจให้1และ2นะคะ วันที่ 18 มา 0 9 3 9 0 นะคะ ทุกคนหลุดเบิดพี่น้อง มา5กับ 0 เด่นประจำวันมา0นะคะ ทุกคนเด่นประจำวัน5หลุดค่ะพี่น้องไปต่อวันที่ 19 ค่ะ วันที่ 19 นะคะ ทุกคนเด่นวันนี้นะคะ ใจคำนวณมาได้ใจได้อยู่ที่ 8 และ 1 พี่น้อง มาดูความน่าจะเป็นคู่ความน่าจะเป็นใจจับวันนี้ใจจับได้ทั้งหมด 7 คู่แล้วพี่น้องตัวเลขมันหลายนะคะ พี่น้องคะจับตัวหนึ่งเสียดายตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย แอดมินก็ได้นะคะ ทุกคน8นะคะ 8 9 8 3 8 6 8 0 1นะคะ 18 19 10ค่ะทุกท่านประมาณนี้นะคะทุกคน คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่ 8118 นะคะ ใจจะให้คู่ที่ชอบ1คู่นะคะ หรือว่าคู่ที่เหลือก็แล้วแต่ FC ทุกท่านจะชอบนะคะ ใจชอบวันนี้ใจชอบ8668พี่น้องมักก็ตามใจได้ค่ะพี่น้องคะ บ่มักกับผ่านได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สถิติมีเข้าไม่หลุดทุกเมื่อนะคะ ทุกท่านเรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลข6และเลข1เบิ้ลประจำวันคือ66และ11นะคะพี่น้องสำหรับ6กับ1นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ พี่น้องสายแลนนะคะ สายลูดนะคะ ทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่ 19 เมษายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ทุกท่าน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโศกๆมันๆสุขหูสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ